ที่นี่ก็ พุทธศาสนา ศาสนาแห่งการ ดับทุกข์ ที่ต้นเหตุ ดับทุกข์ที่การตัดต้นเหตุ ไม่ใช่ไปจัดที่ผล แต่ว่าจัดที่ต้นเหตุ อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ ก็จัดการที่นั่น สรุปความดีๆว่าพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ อย่าไปจัดการกับตัวทุกข์ มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ จะมีผลอย่างไรเชิญไปลองดู เอาไม้สั้นไปนั่งรันขี้ดู จะมีผลอย่างไรลองดู มันถูกต้องกว่านั่นอีก ไม่เอาไม้ยาวไปรันขี้ต้องไป มันไม่ขี้ออกมาให้ต้อง จัดการนั่นแหละมากกว่า มันทำให้เกิดทุกข์มันจัดการที่ต้นเหตุแห่งทุกข์แล้วมันไม่เกิดทุกข์ มันไม่ต้องขี้ออกมาเอาไม้สั้นไปรันหรือเอาไม้ยาวไปรันให้มันยุ่ง พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการ ดับทุกข์ที่ต้นเหตุ ไม่ไปดับทุกข์ที่ตัวทุกข์ นี่คำพูดนี่มันหลอกลวง เพราะว่าพูดว่าดับทุกข์ดับทุกข์นี่ไม่ต้องดับที่ตัวทุกข์ ระวังให้ดี ถ้าไม่ได้ศึกษาเพียงพอมันจะเอาไม้สั้นไปรันขี้ แล้วมันจะไม่สำเร็จประโยชน์อะไร มันไม่ไม่ต้องเอาไม้สั้นไปรันขี้มันไม่ต้องเอาไม้ยาวไปรันขี้ มันทำให้ไม่ขี้ มันไม่มีปัญหา พระบาลีเองก็เป็นอย่างนั้นแต่คนไม่สังเกต ไอ้พวกเรามันสะเพร่ามันสะเพร่า ไปเปิดดูใหม่ที่เรื่องอริยสัจนะทุกคนมันท่องได้ ทุกข์เป็นอย่างไร ทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรคือตัณหา พอดับทุกข์ คืออย่างไร มันไม่ไปดับที่ตัวความเกิดแก่เจ็บตายมันไปดับที่ตัณหา พอดับทุกข์ไปดับที่ตัณหาไม่ได้ดับที่ตัวทุกข์ นั่นน่ะคืออาการที่ไม่เอาไม้สั้นไปรันขี้ระวังให้ดี อย่าไปดับทุกข์ที่ตัวทุกข์จงดับทุกข์ที่ต้นเหตุ ก็คือทำไม่ให้ทุกข์เกิด การทำไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้นั่นคือการดับทุกข์ที่แท้จริง เลยไม่ต้องเอาไม้ไม้สั้นหรือไม้ยาวไปรันขี้ พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ ที่เกิดแห่งความทุกข์ ทุกข์ไม่เกิดมันก็ไม่ต้องดับทุกข์เพราะมันไปตัดเสียที่ต้นเหตุแล้ว นั่นคำว่าดับทุกข์นั่นหมายถึงดับต้นเหตุแห่งทุกข์จนทุกข์มันไม่เกิดทุกข์มันไม่เกิดนั่นเรียกว่าดับทุกข์ ภาษาที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ แต่ภาษาที่พูดกันมันกำกวมมาดับทุกข์ดับทุกข์เอาที่ก็ลองดูดิลองดับไปทุกข์นี่ดับเข้าไปที่ตัวความทุกข์นี่ ทางวัตถุวัตถุแท้ๆก็เห็นได้ง่ายๆดับไฟไปดับที่ตัวไฟหรือไปดับที่ต้นเหตุแห่งไฟ การที่จะดับไฟได้ไปดับที่เปลวไฟหรือไปดับที่ต้นเหตุให้เกิดไฟ ไปดับที่เปลวไฟมันก็ไม่มีที่สิ้นสุด มันก็ไปดับที่ตัวเหตุให้เกิดไฟจะเป็นไม้ฟืนหรือน้ำมันหรืออะไรก็สุดแท้ ดับที่ตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดไฟขึ้นมา กลายเป็นว่าไม่ทำให้ไฟเกิดนั่นแหละคือดับไฟแยบคายไหม ไม่ทำให้ไฟเกิดนั่นแหละคือดับไฟไม่ทำให้ทุกข์เกิดนั่นแหละคือดับทุกข์ เอาใครอยากโง่ไม้สั้นไปดันขี้ก็เชิญ พุทธศาสนาเป็นศาสนา แห่งการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ เอาข้อต่อไปพุทธศาสนาเป็นศาสนา แห่งการอยู่เหนืออำนาจ ของเวลาของเวลา อันนี้ยากมากมันยากมาก ยากมากเพราะว่าคนมันไม่รู้แม้แต่ว่าเวลาคืออะไรมันก็ไม่รู้ เวลาคืออะไรรู้ไหม หยุดหยุดนาฬิกาเสียเวลาหยุดไหม ดูดูดิ หยุดดวงอาทิตย์หยุดดวงอาจันทร์ไม่ให้หมุนหยุดโลกไม่ให้หมุนหยุดดวงอาทิตย์ดวงอาจันทร์ไม่ให้หมุนเวลาหยุดไหม เวลาหยุดไหมเอาสิขอคิดดู สมมติว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่หมุนเนี่ยไม่ไม่ไม่เดินเนี่ยเวลาหยุดไหม มันไม่ใช่เวลาอยู่ที่ตรงนั้น นั่นมันเวลาของลูกเด็กๆ เวลาอยู่ที่นาฬิกา อยู่เวลาที่ตะวันขึ้นตะวันตกพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ตกนั่นเวลาของลูกเด็กๆที่บางคนไม่รู้ก็ถือว่าเวลาไม่มีเว้ยเอาเป็นเวลาไม่มีซะอีกก็มีอย่างนี้ เวลานะมันมียิ่งกว่ามีแล้วมันกัดกิน คนเราเนาะ เวลานั่นน่ะคือจุดระหว่างความอยาก กับการได้สมอยาก มีความอยากขึ้นมาแล้ว จนกว่าจะได้สมอยากตรงนั้นน่ะคือตัวเวลา ถ้าไม่มีความอยากมันจะไม่มีเวลา พระอรหันต์ไม่มีความอยากพระอรหันต์ไม่มีเวลา เวลาไม่กัดกินพระอรหันต์ เวลาจะกัดกินเฉพาะคนโง่ที่มีความอยากแล้วมันยังไม่ได้สมอยาก ถ้าหยุดความอยากเสียแล้วความหมายอันแท้จริงของเวลาไม่มี แต่เดี๋ยวนี้ที่ว่ามีนาฬิกาเป็นเครื่องวัดเวลานั่นนั่นมันก็ไม่ใช่เวลามันเป็นเครื่องวัดเวลา มันเป็นเครื่องวัดเวลาทางวัตถุซะด้วยไม่ใช่ทางจิตใจ เวลาทางจิตใจคือความอยากเป็นเหตุให้เกิด ความต้องการ ระหว่างที่ยังไม่ได้ตามที่ต้องการนั่นแหละคือเวลา ที่กัดกินหัวใจคน ถ้าใครมีเวลา ตกอยู่ใต้อำนาจของเวลาก็ถูกเวลากัดกิน พระอรหันต์ไม่มีเวลาเพราะไม่มีความอยาก ซึ่งเป็นต้นเหตุหรือความหมายของเวลาพระอรหันต์ไม่มีเวลา เวลาไม่มีความหมาย สำหรับพระอรหันต์หรือผู้ที่ไม่มีตัณหา จึงบาลีมีว่าผู้ใดกัดกินตัณหาผู้นั้นกินเวลา ผู้ใดไม่มีตัณหาผู้นั้นกินเวลา ผู้ใดมีตัณหาผู้นั้นเวลากินเอา ผู้ใดมีตัณหาผู้นั้นถูกกัดกินโดยเวลาผู้ใดไม่มีตัณหา ผู้นั้นไม่ถูกกัดกินโดยเวลา เวลามีอยู่จริงยิ่งกว่าจริงคือความอยากและยังไม่ได้สมอยาก แต่มันเป็นเรื่องละเอียดทางจิตทางใจฟังยากอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ ก็จะเดี๋ยวเด็กๆก็จะถามอ้าวพระแต่พระอรหันต์จะมีไม่มีไม่รู้นาฬิกาก็เดินเรื่อยอย่างนี้ นั่นก็พูดกันไม่ได้มันพูดกันไม่ได้เพราะมันคนละความหมาย ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็เดินอยู่เรื่อยใครจะต้องการอะไรหรือไม่ต้องการมันคนละความหมาย คำว่าเวลาเวลา เกิดมาจากตัณหาคือความอยากความต้องการในระยะที่ยังไม่ได้ตามที่อยากที่ต้องการมันก็ยังมีเวลา พอมันได้เต็มความต้องการไม่มีอยากไม่ต้องการอะไรแล้วเวลาก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเวลาก็ไม่มีมันลึกหน่อย พุทธศาสนาเป็นศาสนา แห่งการอยู่เหนืออำนาจของเวลา พระพุทธศาสนาสอนให้ทำลายตัณหา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดเวลาเสีย มันก็ตัดต้นเหตุ ที่เกิดเวลาเนี่ยเสียอีกแล้วไปตัดต้นเหตุที่ทำให้เกิดความหมายของเวลา ไม่มีตัณหาไม่ต้องการด้วยความโง่ เรื่องนี้ก็สำคัญมาก มันก็เป็นวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง แต่พวกนั้นเขาไม่ยอมว่าเป็นวิทยาศาสตร์เราก็บ้าไปคนเดียว เราไอ้นี่เออดีคุณดูดีเป็นวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง